เดือนหนึ่งพี่
เจอกันเนี่ยรู้เรื่องครับพี่ ตามแต่ กูเนี่ย
ไปไปหาปั่นสักสิบเหรอ
หนึ่งหนึ่งกูแรงหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง
จะวับกันมาทำไมเยอะแยะตบ
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เจอแล้วเลขสิบหก
มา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 กูแรงหนึ่ง
ไหนวะไหนวะไปต่อยที่ไหนวะ
พี่ไปไหนอะพี่
เนี่ยอยู่อยู่สักสิบอะ
ไปสักสิบดีกว่า
โหลครับจะทะเลาะจะต่อยกันได้ไหมไม่ชอบหน้าว่ะ
เป็นเหี้ยไม่ต้องต่อยกันด้วยไอ้สัตว์เหรอ
จะต่อยกันทำเหี้ยอะไร
ไอ้บ่าวีมึงถอดมึงถอดรองเท้านี่มัน
พวกนักเลง
ตรงไม่ดำอ่ะ
หรอไม่ชอบหน้าวะ
โหลพวกมึง
สวัสดีนะครับผม
นี่ใครทำเสียงไอ้เบลไว้สัตว์
เออไอ้เหี้ยมือไอ้เหี้ยคอติมึง
เฮ้ยมาปั่น
โอ้โหคอสปริงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคอสปริง
ต่อยกูบ้าต่อยกูบ้าต่อยกูบ้า
ต่อยป๊ามึงอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมันบอกต่อยป๊าป๊ามึงอ่ะเฮ้ยมันบอกต่อยป๊าป๊ามึงอ่ะ
โลบอกมึงสิผู้ปกครองไม่สั่งไม่สอนในติงตอง
แต่กูไม่จำอ่ะทำไมอ่ะ
ว้ายติงตองไอ้โง่
ไอ้เหี้ยเป็นครัวไอ้สัตว์
ควยอะไรร้อนเหรอไอ้สัตว์
บ่าวีจะบ่าวีไม่
เออ
เออ
เออเออ
ไอ้สัตว์นี้เลี้ยว
เรียกพวกแป๊บ
ต่อยเมื่อไหร่ไอ้สัตว์
มาดิมาดิสองสอง
อะไรเกมจัดเกม
เอาดิ
เกมไอ้เหี้ย
ลิงข้างพี่ลิงข้าง
ต่อยต่อยชนะกูก็พวกติดเกมไหม
ไหนวะมันอยู่ไหนวะคนพูดอะ
ไอ้ติงตองเพิ่งเด็ก
ใส่ฮู้ขาวพี่ใส่ฮู้ขาวอ่ะ
ไม่ท้าแบบนี่กันบ้างวะแบบท้ากินข้าวท้าวิ่งกัน
ตัวไม่เข้าตาเลยอ่ะ
ไม่ไม่มันมันแอคสาวไง
ที่นี่เขาต้องหนุ่มหน้าสามเอ็ดมึงแต่งตัวอะไร
เออมันไม่มีเลยท้าวิ่งท้าท้าต่อยอย่างเดียวเลยเฮียมันโหดจังวะ
มึงบอกใครต่อยชนะมึงก็ติดเกมที่เหี้ยถ้ามึงชนะเขาอ่ะมึงจะด่าเขาว่าไงอ่ะฮัลโหล
ตัวอะไรเนี่ยมึงใส่กางเกงยีนอะไรสัตว์ที่นี่เขาใส่กางเกงไอ้นี่เว้ยสัตว์กางเกงสูทเว้ย
เออเออเออดีแล้ว OC ก็ใส่เสื้อยืดเหมือนกันแหละเฮียเออเออ OC ก็ใส่เสื้อยืดเหมือนกันแหละเฮีย
กลัวอะไรสัตว์ OC ก็ใส่ชาแนล
เออเย็ดแน่ใส่ชาแนลเย็ดแน่
เสือบ้านกูยังดูดีกว่าอีก
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาครับพี่ขอโทษครับ
มาดิมาดิ
โหลครับกูไม่ชอบหน้า
ไอ้บอกนะ OC มึงใส่สูทมึงเป็นทนายความเหรอวะไอ้สัตว์ เฮีย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นทนายความเหรอไอ้สัตว์
ที่มันใส่
สูทเขาเรียกกสนไอ้สัตว์โรงเรียนมันใส่สูทเขาเรียกกศนไอ้สัตว์
ไอ้ข่วยไอ้ก็
เป็นอัยการเหรอวะไอ้เฮียมึงใส่สูทมึงเป็นอัยการเหรอวะไอ้เฮียเป็นผู้พิพากษาเหรอไอ้เฮีย
เสือกเฮียอะไร
เหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรข่วย
เหี้ยอะไรควายพอใจแล้ว
แบน
ต่อย
กูแจ้งแบน
แจ้งแบน
ดามดามหน่วยดิดามหน่วยดิดามหน่วยดิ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 ดามหน่วยดิหน่วย
กูว่าต่อยกูว่า
มาดิ
ต่อยผู้ปกครองอ่ะ
ต่อยผู้ปกครองอ่ะ
ต่อยกูไม่ได้ต่อยกูไม่ได้
มึงจะเบียวเกมมาหาป๊าป๊ามึงเหรอ
เบียวคุยไอ้สัตว์
เอาคุย
เอออะไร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 
คุยสัตว์อะไรบิวบิวอะไรไอ้ปัญญาอ่อนพูดยังไม่ชัดเลยไอ้พม่าไอ้พม่า
โอ้โห
ปัญญาอ่อน
เบียว
ไอ้ติงตองไอ้เหยอไอ้เหี้ยอ๋องคุยดึง ป้าวายมึงรู้ไหมครับว่าเบียวแปลว่าอะไรมึงจะพูดหาป๊าป๊ามึงเหรอไอ้เด็กเอ๋อ วายได้บุคุยปัญญาอ่อนบิวบิวบิวเมื่อกี้พูดบิวอยู่เลย
กู ไอ้เหี้ย
เบียวไอ้เหี้ยแค่ชื่อก็ลาวไอ้ปัญญาอ่อน
โอ้ยแบ็คมันด่ากูเสียจัดไอ้เหี้ย
พูดคุยแค่เออปัญญาอ่อนไอ้แม่ตีปาก
กูหลุดเลย
เบียวคุยกูเจตตี้
บ้าบ้าไอ้เหี้ย
น้อง
เอ้ยมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีแล้ว
ตีสัตว์เจอกูหน่อย
ดาวไปนู่นแล้ว
ไปดูลายดาวดิอะไรมึงล่อดิไอ้เหี้ยเนี่ยมันมันปาก
เกียนมันดีกว่า
เออมันปากแจ๋วจัดเลยไอ้เหี้ย
เสียงแปดสิบดิไอ้ควาย
เฮ้ย
แอคเวยไอ้กระจอก
ไอ้สัตว์
แอคเวยไอ้กระจอก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระติงตองแค่พูดบิวบิวบิวพ่อมึงไหนไอ้ปัญญาอ่อน
เป็นเหี้ยอะไรเด็กแว้น
ไอ้เหี้ยติงตองเด็กแว้น
เป็นเหี้ยอะไรเด็กอนิเมะไอ้สัตว์
ว่าไอ้เด็กอนิเมะเหมือนมึงอะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนเจ็ตตี้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยลาว
ชื่อกูเท่ป่ะ
คือคนปัญญาอ่อนไอ้เด็กเหี้ยไอ้กระจอกเว้ยกูอยู่นิ่งๆมาด่ากูโคตรลาวไอ้เหี้ย
ตรงนี้มันตีอยู่แล้ว
โหลครับกูอยู่กับเพื่อนกูครับกูอยู่กับไมจีกูมาเดินด่า
ไหนไมจีมึงไอ้กระจอกมีคน
ไม่ไม่มึงถามดิไม่มึงยกมือดิไมจีกู
มีคนคบด้วยเหรอไอ้กระจอก
โอ้ย
มีคนคบมึงด้วยเหรอไอ้สัตว์
มีครับมีครับ
ไอ้เศษขยะ
เป็นรู้เลยเนี่ย
ไอ้ขยะเหลือใช้
สตาร์มันไม่หยุดด่าครับสตาร์มันไม่หยุดด่าครับต้องแบนนะครับแบบนี้
ไอ้นี่ไอ้วุ้เขาเจอตอนนี้
ต่อยกูตัวตัวบ้าเหี้ยกระจอก
มึงบ้าไอ้เหี้ยเบี้ยว
มึงบ้า
ไอ้
บ้าบ้า
เบี้ยวไม่หยุดไม่หยุดด่าสตาร์ต้องแบนครับสตาร์ผมไม่ชอบเท่าไหร่
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่พี่สวัสดีครับ
เราเราไม่ชอบเขาแต่เราด่าพ่อเขาเราต้องโดนนะเว้ยอันเนี้ย
ไม่ครับสตาร์เขามาเดินด่าผมก่อนนะครับถ้าสตาร์เห็นตั้งแต่แรกครับเหรอ
จริง
เอ้ยไปด่าพ่อเขาก่อนไม่ใช่เหรอเห็นอยู่อ่ะ
ไม่ครับผมผมเดินมาตั้งแต่แรกแล้วครับหรอ
ด่าเขาลาวด่าเขาพม่าด่าเฮียอะไรไปหมดไอ้สัตว์
ไม่ไม่ไอ้ไอ้พวกบ้าติดเกมแม่งมาตามกูตี
ไม่มีป้าไอ้ด่าแต่ป้า
ติดเกมกูไอ้
อะไรผู้ปกครอง
พยาน
มันไม่หยุดด่านะครับ
ติดเกมกู
อ๋อไม่หยุดด่าครับหรอโหลครับหยุดด่าได้แล้วนะครับผมไม่ชอบที่หน้าครับหรอหยุดด่าหยุดอ้อมได้แล้วครับ
กูมันไม่ชอบกินหน้ากูเอาหูเบี้ยว
แม่ไปไปอย่ามาตีซีกูโหลไม่ชอบหน้าเฮ้ยมึงจะต่อยทำไม
ไม่ชอบหน้าคุยไอ้เหี้ยกาก
เป็นลม
ขยะ
เหมือนมึงอ่ะมึงจะด่าตัวเองทำไมมึงจะด่าตัวเองทำไมมึงพูดมาเข้าตัวเองหมดเลยนั่นน่ะหรอ
เข้ามึงอ่ะเข้ามึงอ่ะไอ้เหี้ยเด็กแว้น
เอาปมตัวเองมาล้อ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มีสาวชีวิตจริงพาสาวไปเดินโลตัสเอ็กเพรส
ดีแล้วใช่ใช่
มึงมีสาว
ไม่ไม่มึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแต่เกมหกกระเป๋าไอ้เหี้ยเสี่ยวก็เสี่ยวมึงไอ้เด็กแว้นใครเขาจะเอามึงไอ้ตัดเกมกลา
เอา มึงจะด่าตัวเองทำไม
ผมผมผมขับทรงเชง โอ ซี ครับผมขับทรงเชง โอ ซี
กูร้อยสิบทรงเชงอ่ะมีอะไรอ่ะกูพาเดินเซเว่นอ่ะ
เดี๋ยวว่ามึงได้ต่อยมันแน่เลยวะ
ไม่เท่เลยมึงไม่ต้องมาบอกทำไมทำไมมึงเท่ป่ะมึงคิดว่ามันเท่ไหม
กูเท่อ่ะกูกูเท่อ่ะ
อย่าด่าแต่ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย
กูจะเท่
ก็นั่นแหละเออก็นั่นแหละก็นั่นแหละ
ก็เดินก็เลิกตีซีกูได้แล้วเลิกตีซีกูได้แล้ว
เท่ก็ได้ไอ้เสี่ยว
เออ
ได้ครับ
ไม่เลิกตีซีกู
ตีซีคุยมึงอ่ะตีซี
ต่อยต่อยเลยครับรวยก็เดิมพันจนก็ถอยไป
เนี่ยติดเกมอะไรชอบติดเกม
เกมคุยเลยอ่ะ
ติดแล้วมึงไม่เล่นเกมอยู่เหรอวะไอ้สัส
เกมคุยเลย
ต่อยบ้าเขาใครจะไปติดเกมแบบมึง จะเป็นให้ได้เลยไงวัยรุ่นคลิกเมาส์อ่ะเหรอ ไม่ชอบหน้า จะเป็นให้ได้เลยเหรอวัยรุ่นคลิกเมาส์อ่ะเหรอ
แล้วเฮียที่เขาก็ด่าแล้วมันก็ยืนอยู่ในเกมด้วยนะไอสัตว์ตัวมันก็เล่นเกมอยู่นะ
ไม่ต้องคิดเมา
ไปควาย
ตัวมึงก็เล่นเกมอยู่ไอ้เออแค่มึงต่อยกากมึงก็เลยเฮ้ยมันติดเกมอ่ะก็เพราะมึงต่อยกากไงมึงอ่ะมึงอ่ะก็เล่นเกมอยู่ก็มึงต่อยกากไงไอ้โง่
มึงไม่หยุดสักทีเนี่ย
มึงเล่นเกมอ่ะแล้วมึงก็เล่นกากมึงก็เลยมานั่งเออเกมอ่ะเวลากูทับต่อยอ่ะ ไอ้โง่มันเซิร์ฟมันเซิร์ฟต่อยไอ้โง่
อะไรมัน community
ชื่อเซิร์ฟก็บอกอยู่
ไม่เดินเขาก็เดินได้กระจอกมึงบ้ามึงเบียว
เออก็มึงเล่นเกมอยู่ปะล่ะไอ้เหี้ยพอกูท้าต่อยบอกเอ้ยติดเกมอ่ะ
ก็มึงติดเกม
เซิร์ฟ boxing จะให้มันมาว่ากันเหรอ
ไอ้โง่
ต่อยไม่เป็นก็บอกไอ้เหี้ยอ้วน
เออมึงต่อยไม่เป็นบอกไอ้ควาย
กระจอกกูต่อยเป็นแต่กูไม่ต่อยไอ้เหี้ย
ก็มึงต่อยกระจอกไงคำว่าต่อยเป็นกับต่อยกระจอกมันก็ใกล้เคียงกันแหละไอ้สัตว์แต่มึงอยู่ในหมวดต่อยกระจอกไอ้เหี้ยโง่ไอ้ไร้สมอง
เหี้ยอะไรวะเสลอ
เฮ้ยมึงมึงอุ้มหา
เริ่มบานปลายเริ่มบานปลาย
แล้วแล้ว
ไปไกลดิเหี้ยไอ้เด็กอนิเมะ
ไม่มึงอะไปไกลๆมึงมาเดินตีซีกูไม่อยู่เลยเนี่ย
เดินตีซีคุยอะไรกูก็ยืนของกูไอ้โง่มึงอะไปไกลเหี้ยขยะต่อยก็โง่ไอ้สัตว์
ว่ารู้ได้ไงต่อย
ต่อยสามวินสองเหรียญมึงยังแพ้เลยเหี้ย
ของมึงบ้าอะไรก็เหรียญกูทำไมอะทำไมอะ
ขยะ
สามวินสองเหรียญ
เอ็กเพรสเพราะอะไรอ่ะข้อหนึ่งที่มันเดินโลตัสเอ็กเพรสเพราะมัน
เหมือนมึงอะเหมือนมึงอะเหมือนมึงอะ
ไง คุย
เหมือนมึงอะวายบ้าบ้า
กูไม่เดินหรอกกูเดินเซเว่นกูเดินเซเว่น
ไม่ได้
บอกมึงไงกูบอกมึงไงโง่
ไม่ไม่ไม่ได้อยาก
มึงเอาบุญไง
บ้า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 ไม่ได้เอา
บอกมึงเอาบุญไง
คนอย่างมึงมีบุญด้วยเหรอไอ้กระจอกไอ้บ้า
มีดิกูต่อยโหดอะ
ไม่ได้ถาม
กูอยู่ในเซิร์ฟต่อยแล้วกูก็ต่อยโหด
ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
เรื่องของมึงก็อันนี้กูบอก
เออกูไม่ได้ถามมึง
แล้วมึงต่อยกูไหมมึงต่อยกูไหม
กูไม่ได้ไม่ได้อินเกมกูไม่ได้อินเกม
แต่มึงเล่นเกมอยู่นะแต่มึงเล่นเกมอยู่นะไอ้โง่
ไม่แต่กูไม่ได้อินเกมไงเหรอ
อินเกมไม่ได้อินเกม
อ่ามึงอินเกมไงไอ้ดีน้อยกูอีกไอ้กระจอก
อะไร
บ้าไปไปอย่ามาตี
มึงอะอินเกม
อะไรของมันวะเนี่ย
มึงอะ
ไอหมารับใช้ไปไกลเกมไปไกลตีนหมา
อินเกม ตะกุกตะกักทำเหี้ยอะไรบ้อง
ไปไกลตีนไอหมา
กูตบ มึงอะไปไกลตีน
ขยะเดินหนีไปไหนขยะ
มารับใช้
กูไม่ค่อยชอบไอ้จักรแล้เปียกถอดเสื้อมา
กูไม่ชอบพวกอินเกมพวกติดเกมแล้วมาเดินติดตามกูตีซีกูไอหมา
เดินติดตามมึงอะไรมึงดูกางเกงยีนตัวละสองร้อยบาทของมึงดิดูกางเกงวอร์มยังแพงของเลย
ก็กูไม่ได้รวย
เหรียญก็ไม่มี
มึงจนไงก็มึงจนอ่ะถ้ากูใส่เกงยีนกูใส่
ใส่ก็กากไอ้ห่า
บ้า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 ไอ้เหี้ย
ยีนขอไปเด็กเหี้ยใส่เกงยีนกอล์ฟยังขอต่ออีกนะมึงไอ้เหี้ย
มึงมึงจะบ้าแล้วของพวกมึงกันเนี่ยพวกมึงเดินตามตีซีกูเป็นอะไรกันโหล
ใส่รีวายหรือเลวี่เนี่ยไอเบส
กูกูเท่ไงทำไม
เออร้องเท่ ผ้าโพกหัวมึงใช่ใช่ใช่นี่ปะ
ผ้าเช็ดตีนครับโหล
เอาผ้าเอาผ้าเช็ดตีนมาโพกหัวอีกเนาะ
เอาผ้าเช็ดตีนจากวัดมามาโพกหัวว่ากูเท่ปะล่ะ
เอาไปเวไปเวล้อตัวเองแล้วไอ้เหี้ย
ไปเวล้อตัวเองแล้วพอมึงสู้ไม่ได้มันก็เออผมบ้าไปเช็ดตูดมาพวกหัว
เออมึงจะเบียวอะไรกันวะมึงบ้ามึงไม่เหนื่อย
เฮ้ยเก็บน้ำในปืนไปอาบน้ำมึงเองเออ
มึงเลิกเบียวกันได้แล้วเออ
อย่าด่ากันเลยครับ
คนไทยทำไมมันต้องด่ากันวะ
จริงครับพี่
เสือคุยขยะ
รอที่อะไรกูลุกขึ้นแอฟริกา
เสือคุยกิจ้าเสือคุย
ไม่บอกกูไม่เดินตามแต่เดินตามกูไม่อยู่เลยเนี่ยไอ้นี่มารับใช้โคตรเชื่อเว้ยกูชอบดีว่ะคนที่
เสือ คุย ไอ้กิจ้า
คุยเลยต่อยกูล่ะ
ต่อยคุยขยะไปไกลไป
โอ้ยเด็กติดเกมรีบยัดเข้าไอดีหกสี่เด็กติดเกม
โอ้ยเหี้ย
เด็กติดเกมไม่โง่
อ้าวต่อยมั่วเหี้ยเหี้ยปาก
เหี้ยดามโดนด่าไอ้สัตว์
เฮ้ยต่อยมั่วเฉยอ่ะแจ้งแบนเลย
แบนเด็กแจ้งเด็ก
เฮ้ย
แจ้งเด็กก็แจ้ง
เกรียนเกินดูดูท้ายตอนปีหัวโคตรเกรียนนะ
โอ้ไอเขาจะเหมือนมึงนี่จะทรงรอดอย
ให้แต่กูกลับตีอะไรเนี่ย
ถึงกูรอดอแต่แม่มึงสิบเอ็ดรอดอ
คุยต่อยปะไรกระจอก
ไม่เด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 
ไม่เดคุย
เอาดิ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 เอาป่ะเอาดิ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 มาดิเอาดิเอาดิ
เล่นเล่นเอาปะลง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 
ลงติดต่อ
เอาดิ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 
พันหนึ่งนะพันหนึ่งนะ
ได้ไม่เดไม่เดไม่เด
ลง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 
เดลงแล้วเนี่ยลงแล้ว
เอาแล้วเริ่มบานเริ่มบานเริ่มบานโดนเฮียดามโดนด่ายัดคิวเลยที่หัวเราะไอ้เฮียเด็กติดเกมคุยด่าผมเสียเลยพี่
ครับมาเฉินหาต่อยครับ
นะครับ
มาเฉินหาต่อยครับโหล
จะด่ากันนะครับผมไม่ชอบครับอย่าด่ากันเลย
เอ้าจริงครับเป็นสังคมที่ดีนะครับ
ลงแล้วลงแล้ว
เอ้ยจักรแลเปียกพูดไม่หยุดเลยคนเดียว
เจนครับพี่
ต่อยได้คุยคุย
โหใครจะต่อยกันอีกแล้วเนี่ยหรอใครจะยิงเกมกัน
ฮัลโหลใครจะต่อยกัน
ใครจะต่อยกันเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จักรแลเปียกไม่ต้องเสือกได้ป่ะน้องเหี้ย
กูกูมา
ไอ้น้องมึงมีลูกคนเดียว
มาดิมาดิมาดิเฉินมาดิมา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 
ไหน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 
นี่เนี่ยกูเนี่ยมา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 
ผมไม่ไหวกูรอ
ควายต่อยกัน
เออดูควายต่อยกันดีกว่าเว้ย
ใครแยกเขาล่ะพี่
เออว่าไม่น่าจะควายน่าจะเป็นกระทิง
ไม่ไม่ไม่หาที่ไม่หาที่เลยไม่หาที่เลยไม่หาที่เลย
เฮ้ยตัวไหนตัวเดิมพันอ่ะให้ขอดึงไปเลย
มาดิ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
แล้ว
เนี่ย
ลงแล้วไอ้โง่มึงอ่ะโง่
ไอดีเก้าร้อยหกสิบเก้าร้อยหกสิบไอดีเก้าร้อย
แจ็คกี้
เก้าร้อยหกสิบเก้าร้อยหกสิบ
ก็ไป
เก้าร้อยหกสิบใช่
ใช่ใช่
เอาแม่งเลยพี่
อย่าทะเลาะกันเลยนะ
บี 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 บี
โหลครับพี่ยูครับคือทำไมควายต้องต่อยกันครับ
ไปหาที่ดิไปหาที่ดิ
ไงมาแล้วพี่พี่
เรียกอะไรดังไอ้หาเรียกอะไรน้อง
ผมเลขหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งพี่
เอาละครับนี่ครับเจออาเฉิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียได้มวยฟรีเว้ยเฮียเอามันมันเล่นอยู่
ฟรีอีกแล้วไอ้เหี้ยจอกอะ ฮัลโหลไอ้มวยวัดลง action มาต่อยมันไอเด็กเปรต
ต่อยไม่ได้ต่อยไม่ได้
มันไม่กล้าลงแล้วมั้งกูว่า
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
อะไรมึงสองมันตาย
เลขอะไรเลขอะไร
ไม่ได้
เลขอะไรเดี๋ยวลงหัว
เก้าสามห้าเก้าสามห้า
เดี๋ยวไม่หายมึงอ่ะ
เฮ้ยมาบอกกูเบียวไอ้เหี้ยมึงไหวไหมน่ะน้อง
เอามันไม่เอาเหรอสรุป
ถ้าไม่มีใครมาขวางเลยมึงไม่ไหวกูไอ้กา
ลงยัง
ใช่ครับ
เอ้ยดึงผิดดึงผิดเลขอะไรนะ
ไม่แต่มึง
ดึงเก้าสามห้าไปดิดึง
พูดมาก
เก้าสามห้าไปดิ
สอด
ห้องติดต่อหนึ่งอ่ะลงยัง
ไปเดี๋ยว
โอ้มันไม่ลงมันหนีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มันมันอยู่ไอ้ฮาร์ดอยู่ไอ้ฮาร์ดอยู่ไอ้ฮาร์ด
เลขหนึ่งศูนย์
เลขอะไร
ก็ติดเกมครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
อะไรมึงโดนไม้แดงเฉยมึงเลื้อนเกินไงเลยโดนไม้แดงอ่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
เอ้ยเป็นเหี้ยอะไรของเขาอ่ะ
ไม่เรียกตามมาเด็กเหี้ย
ต่อยกูนอกจอปะล่ะปะ
ไม่ได้
ใจเย็นน้องดาวดาวใจเย็นน้องดาวดาวไม่เอาดาวดาวเอ้ยไม่ใช่ไอ้ฮาร์ดฮาร์ดไม่เอาน้อง
ลงห้องก่อนลงห้องก่อนจอพันหนึ่งจอพันหนึ่ง
หยอกหยอกหยอก
กูตบแม่งเลย
กูลงเล่นเนี่ยไอ้โง่ไอ้ขยะไอ้เหี้ย
เอ้ยมันโคตรหลุดอะโดนไม้แดงด้วยพี่มัน
ใช่เหรอ
จัดเลยเนี่ยใช่ใช่
ทรงบิดบ้างว่าทรงบิดบ้างทรงเปิดโปรเล่นบ้าง
แม้ถ้ามันกลางอ่ะ
ไม่ถ้ามันกลางมันก็บีบไม่ได้
ไหนห้องไหนอะ
มันบอกว่าห้องติดต่อหนึ่งพี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่
ไม้แดงด้วยไอ้เหี้ยไม้แดง
ตัวเลื่อนเลยอะ
เรียกตามมาดิ
มีสตาร์ไหม
เอ้ยถ้ามันมั่นใจขนาดนี้ก็ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
โอ้มันไม่มีอะไรหรอกไอ้เหี้ยต่อยมันก็ต้องแชร์จอมันกากมันก็มั่นใจไปทุกคนแหละไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเนี่ยมั่นใจ
ไม่เพื่อนมันก็ให้มันดีใจน้อยเหี้ยกูว่าพูดถึงมันดีๆเพื่อนให้มันดีใจน้อย
มั่นใจมันก็กากเพื่อนมันไม่ได้เก่งหรอกเพื่อน
จริงครับจริงจริง
มันทำยังไงวะเวลาต่อยเดี๋ยวมาก็คือโอนกลางเหรอ
มันต้องเรียกสตาฟพี่แล้วต่อย
เอเจตี้นี่นะครับทุเรศนะครับไปอีกแล้วนะครับหนีอีกแล้วหนีอีกแล้วครับหนีอีกแล้ว
ดูอยู่เพื่อน
ดูไมฟรีอ่ะเพื่อน
ใช่เพื่อนเดี๋ยวกูเข้าไปเดี๋ยวแลดอปแป๊บนึงเพื่อน
อ๋อ
เข้าไปเลื้อนเลยอะ ตาดอะ ไอ้ดามึงเอามาหน่อยดิเฮียเพื่อน
เดี๋ยวพี่ดาวเอาให้
กูด่ามันเนี่ยมึงยื้อไว้แป๊บเดียว
เรียกมาดิ
เอ้ยขาดสตาฟอ่ะ
มีสตาร์ไหม
ยังพี่จะต้องติดต่อรอเขาหน่อย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงจะต่อยไม่ใช่หรอขยะไอ้เหี้ยเรียกมาเด็ก
ใกล้ๆตรงนี้มีทีมหญิงสอง
แต่ไม่เรียก แต่กูไม่เรียกมาไม่เรียกไม่เรียก
เฮ้ยดาวินมีสตาร์ไหมกลางให้หน่อยดิโอ้ย
เดี๋ยวหาให้แล้ว
มาดิเฮียโง่มาดิมาดิ
มึงอ่ะโง่ไอ้ขยะ
ก็เรียกดิเฮียลูกกะหรี่
กูไม่เรียก
โอ้ยเฮียมันด่าแรงจัดไอ้เฮียมันมีเรื่องหลายคนจัดเลยเฮียเนี่ย
มันมันเก่าจริงพี่มันเก่าจริงเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดิสกอร์ศูนย์ตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็โดนพี่โดนนักมวยต่อยเนี่ยดูเลย รอดูเลยพี่เนี่ยตัวฮาเลยอะมาขายขำเนี่ยขายหัวเราะให้ดูอีกอะ
เออ
มันเคลียร์หลอก เอฟ แปดร้อยอย่างเนี้ยไอ้อะ
คืออะไรวะน้อง
มันนี่ไงถ้ามันเคลียร์หลอก เอฟ แปด แปลว่ามันแบบว่ามีมันมีไส้ในพี่ไอ้พวกเนี้ย
อ๋อคือมันต้องเคลียร์คำว่าเคลียร์เหรอใช้คำว่าเคลียร์ฮะ
ถ้ามันเคลียร์พี่ถ้ามันเคลียร์มี
โอเคโอเค
แต่
โหมันไม่มีอะไรหรอกน้องมันก็ฟอร์มอย่างนั้นแหละถ้าต่อยโหดมันเล่นเยอะกว่านี้แล้ว
จริงครับเบสนี้อ่ะต่อยชิวจัดวินเดียวยังได้เลยบอกมันวินเดียวกูปะล่ะฮัลโหล
ฮัลโหลไอเด็กเหี้ยเอาวินเดียวกูว่าห้าร้อยอ่ะ
ไอ้น้อง
ไอ้น้องเอาปะ
วินเดียว
วินเดียวแล้วเปล่า
เอา
เอากูว่าตอนนี้เลย
มันปล่อยมันปล่อยหมัดยางยืดใส่มึงทำไงวะ
ปล่อยคิวเลยเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดู เอา
เอาป่ะตอนเนี้ยเอาป่ะวินเดียวเล่นเปล่าไอ้เหี้ยติ่ม
เก๋า
เก๋าเหรอไอเด็กเป็ดหัวเกรียนสามด้านกูตบแม่งสามทีไอเด็ก
เด็ก
เด็กปัญญาอ่อน เอาเปล่า
ไม่ตอบ
ไม่ตอบอ่ะ
ไปเด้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 
เฮ้ยไม่ตอบอ่ะ
อะไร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 แก่
เฮ้ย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 ล้ออะไรเฮ้ยเฮ้ยล้ออะไรล้ออะไรเฮ้ยล้ออะไรสวนดิ
แก่แก่
มันเอาป่ะมันเอาป่ะวิดีโอมันเอาป่ะวิดีโอมันเอาป่ะ มันไม่ตอบเลยฮะวิดีโอ
แอคคุยอะไรมึงนี่โง่
ลงห้องยังไงกระจอก
มันยัง
มันยังไม่ลงห้องเลย
ลงแล้วไม่เหรอ
ยังวะ
ไอตัวไม้แดงอะ
เฮียเกียร์มึงโดนไม้แดงอยู่เลยเฮียเสี่ยว ลงห้องยังเมยโง่
คุยแล้วกูลงมาแล้วไอ้โง่
มันยัง
ไม่ลงเลย
ฟอร์มเฮียอะไรโง่ลงยังไงกระจอกไหนตัวไหนมึงไงโง่
ตัวใช้จอไหนโง่ไอ้ขยะ
ตายไม่มาเลย
เดี๋ยวผมมาดู
อ๋อรอสตาฟเหรอ
เฮียมันก็เรียกเองเด็กอยากต่อยเรียกเองเด็ก
อะไรมึงอะอยากต่อยคนเดียวเลยนะแต่มึงไม่เอาไงเฮีย
เฮียก็พี่มึงพาพันหนึ่งไงขยะ
ไม่เอา
เอาไหมเอาวินเดียวพันหนึ่งไปเฮียไม่ต้องมีตาฟด้วยเอาป่ะสัตว์โดน
ขยะที่ไหนตัวที่
เดี๋ยวมาแป๊บนะครับพี่ผมไปเล่นไอ้ดับครับ
เดี๋ยวเอ้แต่สตาร์ไม่อยู่เลยพี่ผมไปดูมาแล้ว
อีกสิบนาทีกูจะแช่งสาว
โอ้ยคุยอดไอ้เฮีย ได้แดกเงินฟรีน้อย มันใช้รูป Pinterest ไปก๊อปรูปคนอื่นมาเหรอ Pinterest นี่คืออะไรวะ
Pinterest รูปก๊อปมั้งพี่ผมไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
นั่นน่าวีไม่
มันเอาปะไม่เอาใช่สรุป
มันเป็นอะไรมันไม่รู้คนเดียวพี่รอตาฟอยู่พี่
มึงจะต่อยกับเทพเจ้าก่อแตกเหรอวะไอ้เหี้ย
เอาดีนายเทพก่อแตกจัดเลยไง
แล้วพี่แจ็คกี้ก่อแตกโฮเจียอะไร
เฮ้ย นี่พี่
เร็ว
ผมต่อยคลาสสิกไงผม
เร็ว
ก่อแตกอะ
โนเนมันจะมาเคมโนหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ย รอสตาร์ก่อน
เมื่อไหร่เหี้ยเจตี้มันจะเลิกขี้ขาดวะ เว้ย
เพื่อน
เบื่อวะ
ไม่ขี้ขาดเพื่อน ไหนมันเอายังไงฮะ
รอทีมงานเนี่ยทีมงาน
สตาร์ยังไม่มาเลยพี่
ต่อยอย่างโง่
บอกแล้วว่ามันไม่มีอะไรหรอกพวกนี้พี่
เก่งแต่ปากเหรอ
ใช่ครับ skill มันไม่น่ามีแต่ของก็ไม่รู้
ของเนียนเยอะเดี๋ยวนี้
ก็เยอะครับเยอะครับมัน ถ้าคนมันจะทำมันทำได้หมดแล้วพี่
มันซ่อนไฟล์ป่ะเดี๋ยวนี้มันเริ่มซ่อนป่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้เริ่มซ่อนไฟล์แล้วแบบ
ซ่อน อี เอ็กซ์ อี ด้วยใช่ป่ะเดี๋ยวซ่อน อี เอ็กซ์ อี แล้วใช่ป่ะเดี๋ยวนี้
ซ่อนด้วยครับซ่อนหมดครับ มันจะมีไอ้ fake run นะพี่
มันมีก็
run โปรแกรมขึ้นมา
มันก็มีพวกโปรแกรมเมอร์มาทำแหละเฮียพวกทำโปรอะมาทำไอ้สัตว์
User joined your channel.
อิวจัดเลยอะ
User left your channel.
ไม่ค่อยต่อยว่า พอเจอพวกปัญญาอ่อนอะแต่ถ้าเอาจริงมันก็แพ้อยู่ดีอะ ดูดิพี่ดาวว่าไปสองศูนย์แล้ว
กูว่ามันหงิมแล้วใหญ่ดาบเพื่อนพอแล้วเพื่อนดาบ
เฮียโง่
เรามาเรื่อยๆเพื่อนเรามา
ถ้าวินละพันมันเสียไปแล้วสองพันเนี่ยไอ้เหี้ย
มันกวนตีนไอ้เหี้ย
อันนี้อะไรอิตเลียเขาอยู่อิตเลียบ็อกซิ่ง สวัสดีครับ ไม่ไหวหรอกกูว่า
ไม่ไหวพี่ไม่ไหวดู
แต่มันเป็นคนปาก
โนเนมันจะมาเคมโนหนึ่งไง
ปากดีเยอะใช่ไหมพวกเนี้ย
อันนี้มันแค่ทรงเซียนพี่
อ๋อ
ทรงเซียนเก่าๆอย่างเงี้ยโดนตบหลายคนละ เอาไปแล้วอีกวินหนึ่ง
โดนอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ต่อยเลยสัตว์
ต่อยอย่างกากเลยเหี้ยมึงด่ามดิ
อ้าวออกดิสหนีเลย
โอ้โหเหี้ยอายเหรอ
อาจารย์แม่งดิเหี้ยเอ้ย
เหี้ยขยะ
โหลยกามึงหนีไปไหนวะไอ้กระจอก
หนีอะไรหนี
มึงออกดิสทำไมอ่ะออกดิสทำไมออกดิสทำไมออกดิสเปิดโปรเหรอไอ้ขยะเอ้ย
โปรอะไรเปิดโปรอะไรเปิด
เอ้ยออกดิสไหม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 อ่ะออกดิสไหมอ่ะ
อายเหรอมึงอายเหรอมึงไอ้โง่
อายเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าไปต่อยมันพี่อย่าไปต่อยมันอย่าไปต่อยมันเนี่ย เปิดของต่อยมึงไอ้เหี้ยโมโหหิวไอ้สัตว์
วายก็มึงยังไม่
หัวร้อนเหรอ จะร้องทำไม
เหี้ยเลยแกล้งบ้าเลยน้ำลายฟูมปากแล้วไอ้เหี้ย
ต่อยกูมันโดนแล้วเนี่ย
เร็วเร็ว
มามาสามศูนย์นะสามศูนย์มาแชทลงมาแชทจอ
แล้วเนี่ย
เดี๋ยวร้อง
แล้วเนี่ย
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องไปดิ
สามศูนย์แล้วเนี่ยไม่อายเหรอเนาะ
อายอะไรอายอะไรอายอะไรไม่อาย
ต่อยกูปะอย่าต่อยกูดิ เว้ย
เฮ้ยห้าห้าปะล่ะหัวห้าพันนะแบบ
เฮ้ยห้าเฉย
มาดิมาดิห้าห้าหัวละสองพันเปล่าเอาเปล่า
เฮ้ยเออเอาเปล่า
มาดิมาดิมาดิ
มาดิมาดิ
เอาดิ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 
มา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 เดี๋ยวกูหาสตาร์ให้ตอนนี้
เอาดิเอาดิเอาดิเฮียหมื่นนึงเอาดิ
กูแจ้งแบนนะห้าห้าถ้ามึงไม่โอนกูแจ้งแบนนะ
มาดิมาดิห้าหัวละสองพันมาดิมาดิ
เอาไหมเอาไหม
มาดิมาดิ
ถ้ามึงไม่โอนกูแจ้งแบนนะ
มาดิมาดิ
เดี๋ยวไม่ตอนนี้สามศูนย์มาต่อยต่อมาต่อยต่อลงมาแชร์จอไอ้โง่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาดิ
ไอ้เหี้ยข่วยโคตรเกลียดเลย
โอ้มันไม่ต่อยแล้วเฮียมันเกลียแล้วเนี่ยโดนสามศูนย์มันไม่ต่อยแล้วเนี่ยโอ้
หนีเราเชื่อกูดิทรงเนี้ยไม่มีอะไรหรอก
ไอ้เขาไอ้นี่หน่อยอยากออกกล้องไอ้เหี้ยลูกชูไอ้สัตว์
ออกเลยออกเลยออกกล้อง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 
ไม่สามศูนย์แล้วสามศูนย์แล้วลงมาแชร์จอลงมาแชร์จอ
อยากจะมีซีน
โอ้โห
ลงมาแชร์จอลงมาแชร์จอลงมา
อยากมีซีนเอาไปสู่นี่เฮีย
ไอ้ไอ้อันนี้ปมมันไอ้ฮาร์ดอันนี้ปมมันแน่นอนอันนี้ปมมันไอ้สัตว์อันนี้ปมมัน อันนี้ปมมันเมื่อกี้ที่มึงด่าเมื่อกี้ไอ้เหี้ยอยากมีซีนเนี่ยปมมันเลยมันร้อนเลยเมื่อกี้
เหลยกากอยากมีซีนแต่เอาสกอร์ไปศูนย์อ่ะไอเด็กมึงเอาสกอร์ไปศูนย์เอาไว้น้อง
เออเนี่ยปมมันเนี่ยปมมันปมมันปมมัน
อยากจะเฟี้ยวไอ้เหี้ยแต่เอาสกอร์ไปศูนย์ไอ้กากไอ้เหี้ยกูเห็นหัวศูนย์นะน้องไอ้เหี้ย ไอ้เด็กตอจอวอไอ้กากเอ้ย ไหวก็ไม่ไหวโดนพี่กูตบไปศูนย์นี่เหี้ยถึงก็ศูนย์นะถึงก็หัวศูนย์
ไม่ต่อยอ่ะคนต่อย
ไม่มึงต่อยมึงก็สู้ไม่ได้มึงต่อยมึงก็สู้ไม่ได้มึงต่อยมึงก็สู้ไม่ได้
ใครใครใครเขาจะไปขี้คันแบบ
ลงมาแชร์จอดิลงมาแชร์จอดิ
แสงไงเหี้ยแต่มึง
ลงมาลงมา
โดนแดกไปสามศูนย์ในน้อง
มาลงมาลงมา
กาก
แล้วแล้วกูอยู่ใน
ต่อยโคตรเสี่ยวอ่ะ ต่อยโคตรเสี่ยวเหี้ยจะให้มันเรียกสตาฟหัวละหัวละอะไรหัวละห้าพัน
ต่อยกูไหมห้าร้อย
เฮ้ยต่อยกูไหม เฮ้ยร้อนอะไรต่อยกับพี่กูไม่รอดก่อนไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยเขามึงตัวกากไอ้เหี้ยกูพี่มึงต่อยเป็นคนเดียวไงไอ้ขยะ
ไม่เขาต่อยเป็นหมดอะต่อยกับน้องกูป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยต่อยกับน้องกูป่ะ
เอออันนี้อันนี้
ไม่ลงมาแชร์จอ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 
วิรพันธ์เลยว่าผมถามดิวิรพันธ์เลยเฮียวิรพันธ์อ่ะ สิบวินหมื่นนึง
ห้องไหนขยะห้องไหนห้องไหน
ไอ้งี้อยากต่อยนั่งต่อยร้านเกมข้างๆกูป่ะ
ต่อยห้องไหนถามดิแชร์จอก
ล้าปะล่ะกล้าไหม กล้าไหม เอาไหนเอาไม่กล้าก็หุบปากไอ้น้องกูต่อยอย่างนั้นอ่ะไม่ต่อยก็ไม่ต้องต่อยเข้าใจ
คำพูดมึงนี่ลาวจริง
โอ้ยลาวแล้วผิดอะไรอ่ะ
พวกติดเกมไหม
ลาวแล้วผิดอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
พี่เป็นคนลาวแล้วผิดอะไรพี่ใจเย็นพี่
เป็นคนลาวแล้วผิดอะไรไอ้เหี้ยไม่รู้เหรอกรรมพันธุ์ไหนอะโคตรพ่อโคตรแม่มึงอ่ะอยู่ลาวไม่รู้เหรอ รู้ป่ะที่ตาสวยๆได้เพราะคนลาวนะมึงไม่รู้เหรอไอ้ควาย เหี้ยทายาทตระกูลปลาหมึกปลาหมึกดองเหี้ยยาว นามสกุลโนเนมอีกเหี้ยไม่ใช่หมายถึง ไอ ซี นะหมายถึง โอ ซี นามสกุลโนเนมไอ้เหี้ย
อะไรอะไรโนเนมเลยเบียวยะเบียวยะ
เบียวเฉยก็เนี่ยมึงกล้าปะล่ะหรือว่ามึงอยู่ปัตตานีไอ้น้องมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยต่างจังหวัดหรือเปล่า
ให้ลงมาแชร์จอดิลงมาแชร์จอดิจะต่อย
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ติดต่อสามติดต่อสามไอ้โง่
ลงแล้วนี่ไอ้โง่
เฮ้ยมัน
แชร์จอ
ไม่เอาหรอกไอเอาเนี่ยห้าห้าหัวละหัวละสองพันเนี่ยเอาเอาเนี่ย
เออเอาไหม
เอาเนี่ย
เอา
สองสองก็ได้สองสองก็ได้หัวละพันตอนนี้
เป็นคน
ท้ามาเองอ่ะ
มาดิมาดิมาดิ
ต่อยก่อนต่อยก่อนครบห้าวินก่อน
กาเลยโดนห้าศูนย์ พี่ดาบต่อยพี่โดนห้าศูนย์เลยพี่
ไอ้หนูลงมาห้องติดต่อห้าดิหนู
ดูดเนื้อดีกว่าเฮ้ย
Microphone activated.
อะไรนะพี่
มันเอายังวะมันเอายัง
ยังไม่ต่อยเลยเนี่ยพี่ไปใกล้ๆดิได้ได้ยินมันต่อยยังไง
มันเอายังวะมันมีลีลายังวะหรือว่าไม่มีแอดมินหรือเปล่า
มันไม่ต่อยหรอกเพื่อนไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยมัน
มันลีลา
พี่มันลำไปงั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยมันดึงทรง
อ๋องั้นไปเถอะ
ตรงพวกนี้มันลำไปงั้นน่ะพี่
ดึงเซดึงดึงเซงเพื่อน
เฮ้ยดาบเสียมือเพื่อนเดี๋ยวไปต่อยเลยไปเถอะ
เดี๋ยวพี่ดาบตบไปแล้ว
ตบอีกแล้ว ไหววะมันไหววะมันไหวอะวะ เฮ้ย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 
จม มุมนี้จม
เฮ้ยเฮ้ย
ตาย
เฮ้ย
โดนทอนหมดหลอดกากโดนทอนหมดหลอดโอ้
เฮ้ย เฮีย
สี่ศูนย์แล้ว
สรุปมึงเอาไหมเนี่ย มันเอาวะมึงถามไหมมันเอาวะไอ้ดาบ
ด่าไง
ด่ามันดิ
ตื่นเต้นเหรอเวลามึงต่อยกับกูอะ
เออกูตื่นเต้นนะไม่เจอ
ต่อยโหดสุดแล้ว
โอ้ยเฮียเสียงมันงอมแล้วคุยแม่งต่อยแม่งหลอกเสียงอย่างงอมเลยสัตว์ คุยเสียงแม่งงอมแล้วไอ้สัตว์
เช็คแม่งนี้เพื่อนมันคือใครวะเดี๋ยวประจานแม่งเลยเหี้ยขยะ
เลยพี่
จานแม่งเลยเหี้ยขยะใครวะ
ติดก็ปลอม stream ก็ปลอม
ใช่เหรอตาปลอมเลยวะ
ใช่ครับ
ขยะไอ้เหี้ยแอคคู่
เสียเวลาชิบหายเฮียมีแต่คำพูด
มันเนี่ยมันขนาดต่อยเล่นมันยังแพ้เลยต่อยจริงมันจะไหวได้ไง